สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบี วันนี้ก็จะมาช้อนลูกไร ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ที่ผมตักมานะครับ นี่นะครับลูกไรตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมียิบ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 ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเยอะอยู่นะครับ ตามคลองนี่นะครับ คลองชายนานะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็จะมาทำการ ตักกัน ในคลองนี้นะครับ ผมก็จะทำการตัก นี่แหละครับที่ผมตักไว้หน่อยหนึ่ง ผมก็จะทำการตักก่อน เยอะอยู่นะครับ ก็ยิ่งตักก็ยิ่งขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มเลยนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ ตักมาแล้วนะครับ ก็จะไปเรื่อยนะครับคลอง ลูกลายแดงครับแดงแป๊ดเลยนะครับ ธรรมชาติครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตาม ให้ผมด้วยนะครับช่องผมนะครับ และกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ <laughs> เพื่อ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปมีสาระ ตามธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับ